ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ผีหวงแจกัน ในตรอกเล็กๆที่แยกตัวออกมาจากถนนใหญ่ของเมืองนนทบุรี ยังมีเรือนไทยโบราณหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างเงียบเชียบและเดียวดาย เรือนไม้สักที่เคยงดงามเมื่อครั้งอดีต บัดนี้มันดูทรุดโทรมตามกาลเวลา สีไม้ซีดจางแล้วก็มีหยักไย่เกาะตามชายคาจนหนาเตอะ ที่นี่คือบ้านของยายทรัพย์ หญิงชราที่อายุอานามน่าจะใกล้ร้อยปีเต็มทน ใครๆในละแวกนั้นต่างรู้จักยายทรัพย์ในฐานะหญิงแก่ที่มั่งมี แต่กลับใช้ชีวิตอย่างสมถะ จนเกือบจะเรียกได้ว่าอัตคัดขัดสน รูปร่างของยายทรัพย์นั้นเป็นที่น่าจดจำและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน ร่างกายผ่ายผอมจนหนังแทบจะหุ้มกระดูก สวมใส่เพียงผ้าถุงเก่าๆกับเสื้อคอกระเช้าสีมอซอ เส้นผมสีขาวโพลนทั้งศีรษะหยิกขอดไม่เป็นทรง แต่สิ่งที่เด่นชัดที่สุดก็คือใบหน้าของแก ใบหน้าที่เหี่ยวย่นจนแทบจะหาผิวส่วนที่เรียบตึงไม่เจอ รอยเหี่ยวย่นนั้นลึก แล้วก็ซับซ้อนราวกับแผนที่โบราณ และเมื่อใดที่แกเผยยิ้มหรือว่าพูด ก็จะปรากฏให้เห็นถึงฟันที่ดำสนิทเป็นมันขลับ อันเป็นผลมาจากการเคี้ยวกินหมากมาตลอดชีวิต แม้จะร่ำรวยแต่ยายทรัพย์กลับมีนิสัยหวงของอย่างร้ายกาจ ของทุกชิ้นในบ้านไม่ว่าจะมีราคาหรือว่าไร้ค่า ล้วนเป็นของรักของหวงที่ใครจะมาแตะต้องไม่ได้ แต่สมบัติล้ำค่าที่สุดที่เปรียบเสมือนกับดวงใจของแกก็คือ แจกันลายคราม สมัยราชวงศ์ชิงหนึ่งคู่ มันเป็นแจกันกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินขาวที่งดงามไร้ที่ติ ลวดลายมังกรที่วาดไว้นั้นดูราวกับมีชีวิตชีวา ยายทรัพย์จะใช้เวลาทั้งวันในการเช็ดถูและชื่นชมแจกันคู่นี้ แกจะพร่ำพูดกับมันราวกับมันเป็นสิ่งมีชีวิต โอ้โหของรักของข้า ใครก็จะเอาไปจากข้าไม่ได้ แม้แต่ความตาย ชาวบ้านต่างรู้ดีถึงความขี้หวงของยายทรัพย์ เด็กๆที่เผลอวิ่งเล่นเข้าไปใกล้กับรั้วบ้าน ก็จะถูกแกตะเพิดด่าทอด้วยเสียงแหบแห้งน่ากลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นโดยไม่จำเป็น บรรยากาศรอบบ้านจึงวังเวงแล้วก็เย็นเยียบอยู่ตลอดเวลา แล้ววันหนึ่ง ความเงียบในบ้านของยายทรัพย์ก็เงียบสงัดยิ่งกว่าเดิม เพื่อนบ้านไม่เห็นแกออกมานั่งเคี้ยวหมากที่ชานเรือนเหมือนกับทุกวัน จนกระทั่งมีคนของทางราชการมาตรวจสอบจึงได้พบว่า ยายทรัพย์ได้สิ้นใจไปแล้วอย่างสงบ ร่างผอมแห้งของแก นอนอยู่บนแคร่ไม้ข้างๆแจกันลายครามคู่ใจ ในมือยังกำผ้าขี้ริ้วที่ใช้เช็ดแจกันเอาไว้แน่น ข่าวการตายของยายทรัพย์แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับข่าวลือที่เรื่องขุมทรัพย์ที่แกซุกซ่อนเอาไว้ในบ้านหลังนั้น ในบรรดาผู้ได้ยินข่าวมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเก่ง เขาเป็นนักเลงหัวไม้ที่ติดหนี้การพนันจนหัวโต เก่งรู้เรื่องยายทรัพย์และก็แจกันลายครามราคาแพงของแกมานานแล้ว เมื่อสบโอกาสที่บ้านไร้เจ้าของเช่นนี้ ความโลภก็เข้าครอบงำจิตใจจนมืดบอด คืนนั้นเอง ท่ามกลางความมืดมิด และเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม เก่งงัดแงะเข้าไปในเรือนไทยโบราณของยายทรัพย์อย่างง่ายดาย อากาศภายในบ้านเย็นยะเยือกและอับชื้นจนน่าขนลุก ฝุ่นละอองลอยคลุ้งในลำแสงไฟฉายที่เขาสาดส่องไปมา ข้าวของทุกอย่างยังคงวางอยู่ในที่ของมันราวกับเจ้าของบ้านเพียงแค่หลับไป หัวใจของเก่งเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและความกลัว เขาสาวเท้าเข้าไปในห้องนอนเก่าๆ และก็ได้พบกับสิ่งที่ตามหา แจกันลายครามคู่งามตั้งตระหง่านอยู่บนตั่งไม้ข้างแคร่นอน แสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างกระทบกับผิวเคลือบของแจกัน ทำให้ลวดลายมังกรดูราวกับกำลังเคลื่อนไหวอย่างน่าประหลาด เฮ้ยเจอแล้วเว้ยโอ้ของกูเป็นของกูแล้วเว้ย เก่งพึมพำกับตัวเอง เขารีบเข้าไปประคองแจกันทั้งสองใบขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ผิวของมันเย็นเฉียบจนเขาสะดุ้ง แต่ความโลภก็ทำให้เขาไม่สนใจ ในจังหวะที่เขากำลังจะหันหลังกลับออกมาจากห้องนั้นเอง หูของเขาก็ได้แว่วยินเสียงบางอย่าง เป็นเสียงลมหายใจที่แหบพร่าแผ่วเบา ดังมาจากมุมมืดของห้อง เก่งชะงัด ตัวแข็งทื่อ เขาสาดไฟฉายไปรอบๆแต่ก็ไม่พบสิ่งใด มีแต่เพียงความว่างเปล่าและความเงียบงัน เขาหัวเราะเยาะตัวเองในใจ คงเป็นเพราะว่าเขาคิดมากไปเอง <laughs> เขาห่อแจกันด้วยผ้าขาวม้าที่เตรียมมาอย่างดีแล้วก็รีบเผ่นออกจากบ้านหลังนั้นโดยเร็วที่สุด โดยไม่รู้เลยว่า มีดวงตาคู่หนึ่งที่จมลึกอยู่ในเบ้าตาที่เหี่ยวย่น กำลังจ้องมองตามแผ่นหลังของเขาไปในความมืดมิดนั้น พร้อมกับรอยยิ้มที่เผยให้เห็นถึงเหงือกและฟันสีดำสนิท คืนนั้นเก่งกลับมาถึงห้องเช่าเล็กๆของเขาด้วยความลิงโลด เขาวางแจกันลายครามไว้บนโต๊ะ แล้วก็นั่งชื่นชมมันอยู่นานสองนาน คืนนี้เขาจะนอนกอดความร่ำรวยเอาไว้ และพรุ่งนี้เขาจะนำมันไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้และเสพสุขให้สำราญ แต่แล้ว เขาก็เริ่มได้กลิ่น เป็นกลิ่นหมากจางๆที่ไม่รู้ว่าโชยมาจากที่ใด เก่งขมวดคิ้ว พยายามมองหาที่มาของกลิ่นแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ เขาอาจจะคิดไปเองอีกแล้วก็ได้ เขาจึงล้มตัวลงนอนโดยพยายามจะไม่ใส่ใจ แต่ค่ำคืนนั้นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่เขาจะไม่มีวันลืม เก่งสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะว่าเสียง เสียงเหมือนมีคน กำลังขูดอะไรบางอย่างกับพื้นไม้ มันดังคลืดคลาดคลืดคลาด เป็นจังหวะช้าๆที่สม่ำเสมอ และน่าขนหัวลุก เสียงนั้นดังมาจากห้องของเขาเอง เขานอนตัวแข็งทื่ออยู่บนที่นอน เหงื่อการแตกพลั่ก เขาจ้องเขม็งไปยังประตูห้องที่ปิดสนิท เสียงนั้นค่อยๆดังเข้ามาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น จนมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องของเขาพอดีแล้วทุกอย่างก็เงียบลง เก่งแทบจะหยุดหายใจความเงียบนั้นมันน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงเมื่อสักครู่นี้ซะอีก เขารออยู่เนิ่นนานแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเขาเริ่มผ่อนคลายแล้วก็คิดว่าหูฝาดไปเองอีกครั้งหนึ่ง แต่ในทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแหบแห้ง ที่เย็นเยียบลอดผ่านช่องประตูเข้ามา ของของกู มันเป็นของกู เก่งผวาสุดตัว เขาลุกขึ้นนั่งพรวดพราด หัวใจแทบจะวายตาย เสียงนั้น มันคือเสียงของคนแก่ชัดๆเขาจ้องประตูไม่วางตา และในช่องแสงเล็กๆใต้ประตูนั่นเอง เขาก็เห็นเงาดำๆของบางสิ่งที่ดูเหมือนเท้า เท้าที่เหี่ยวย่นและผอมแห้ง กำลังยืนอยู่ตรงนั้น คืนนั้นทั้งคืนเก่งนอนขดตัวอยู่บนเตียง ไม่กล้าขยับไปไหนจนกระทั่งฟ้าสาง พอรุ่งเช้า เขารีบสำรวจรอบห้อง แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ มีเพียงแจกันลายครามที่ยังคงตั้งอยู่ที่เดิม แต่เมื่อเขาเพ่งมองเข้าไปในลวดลายของแจกัน เขากลับเห็นภาพสะท้อนของใบหน้าที่เหี่ยวย่นราวกับกระดาษสา มีดวงตาโบลึก และรอยยิ้มสีดำทมิฬจ้องกลับมา เก่งกรีดร้องและพังงะถอยหลัง เขารู้แล้วว่า เขาไม่ได้คิดไปเอง วิญญาณของยายทรัพย์ ตามมาทวงของรักของหวงคืน นับจากวันนั้น ชีวิตของเก่งก็ตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่สิ้นสุด ทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงขูดพื้นไม้และเสียงกระซิบเรียกว่าของกู มึงเอาของกูไป มันเป็นของของกู เขาเริ่มเห็นภาพหลอนเป็นหญิงชราผมขาวร่างผอมที่มุมห้อง เห็นเงาตะคุ่มในกระจก หรือบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆ ที่เจือด้วยกลิ่นหมากรดต้นคอ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอม และดวงตาขอบคล้ำด้วยความหวาดระแวง เขาพยายามจะเอาแจกันไปขาย แต่เมื่อผู้ซื้อมาถึง ผู้ซื้อถึงกลับหน้าซีดเผือดแล้วก็รีบวิ่งหนีไป พร้อมกับบอกว่าเห็นยายแก่หน้าผียืนแสยะยิ้มอยู่ข้างหลังเก่งอยู่ตลอดเวลา เก่งรู้แล้วว่า เขาไม่มีทางหนีพ้น เขาไม่สามารถจะขายแจกันได้ และเขาไม่กล้าพอที่จะเอามันกลับไปคืนที่บ้านหลังนั้น เขาถูกกักขังไว้กับสมบัติที่ขโมยมาพร้อมกับเจ้าของที่น่าสยดสยอง คืนสุดท้ายของเก่ง มาถึงอย่างเงียบงัน ฝนตกหนักและลมกระโชกแรง ไฟในห้องของเขากระพริบติดติดดับดับ เก่งนั่งกอดเข่าตัวสั่นเทาอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาเบิกโพลงจ้องไปยังแจกันลายครามบนโต๊ะ ที่ตอนนี้ ดูเหมือนจะมีไอเย็นสีขาวลอยออกมาจางๆเสียงขูดพื้นไม้ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คลืดคลาดคลืดคลาดช้าๆ แต่ว่าคราวนี้ มันไม่ได้อยู่ข้างนอก มันดังมาจากในห้องของเขาเอง เก่งค่อยๆหันขวับไปตามเสียง และภาพที่เขาเห็น ก็ทำให้เส้นเลือดในสมองแทบจะแตกสลาย ร่างของยายทรัพย์ กำลังยืนอยู่ที่กลางห้อง ร่างผอมแห้งในชุดเสื้อคอกระเช้าเก่าๆ ผมขาวหยิกฟูกระเซิง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือใบหน้า ใบหน้าที่เหี่ยวย่นทุกอนูจนดูไม่เหมือนกับมนุษย์ ดวงตาสีขาวขุ่นจ้องเขม็งมาที่เขา ริมฝีปากที่ไม่มีฟัน ค่อยๆแยกออกจากกันช้าๆ เผยให้เห็นถึงเหงือกสีดำสนิทเป็นมันขลับ และส่งเสียงหัวเราะที่แหบพร่าและเย็นเยียบออกมา ยายายผมผมผมขอโทษผมผมผมจะเอาไปคืน เก่งร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปเสียแล้ว ร่างของยายทรัพย์ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาอย่างเชื่องช้า แต่ทุกย่างก้าว กลับทำให้เก่งรู้สึกเหมือนถูกภูเขาทับร่างจนเขาขยับไม่ได้ นิ้วมือที่ผอมยาวเหมือนกิ่งไม้แห้งๆของยายทรัพย์ยื่นตรงมาที่เขา เล็บดำยาวและสกปรก มึง มึงเอาของของกูมา มึงเอาของกูมา เสียงนั้น ไม่ได้ดังมาจากปาก แต่ว่ามันก้องอยู่ในหัวของเก่งโดยตรง เก่งกรีดร้องสุดเสียง เขาพยายามจะลุกหนี แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อเหมือนถูกสาป ดวงตาของเขาเบิกกว้าง จ้องมองใบหน้าของปีศาจที่เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ จนได้กลิ่นเหม็นเน่าของคนตายผสมกับกลิ่นหมากที่รุนแรง ใกล้จนกระทั่ง มือที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งนั้นสัมผัสลงบนใบหน้าของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าของห้องเช่ามาเคาะประตูเรียกเก่งเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าเช่า เมื่อไม่มีเสียงตอบรับ จึงได้พังประตูเข้าไป สิ่งที่พบก็คือห้องที่ว่างเปล่า ไม่มีทั้งคนและแจกันลายคราม แต่ที่กลางห้องบนพื้นไม้เก่าๆนั้น มีรอยขีดข่วนเป็นทางยาว และคราบสีดำคล้ายกับน้ำหมากแห้งกรังเป็นหย่อมๆไม่มีใครได้พบเห็นเก่งอีกเลย บ้างก็บอกว่าเขาน่ะกลายเป็นคนบ้าเร่ร่อนไป บ้างก็ว่าเขาถูกวิญญาณของยายทรัพย์ลากไปลงนรกด้วยกัน ส่วนที่บ้านเรือนไทยโบราณหลังนั้น ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาในเวลากลางคืน บางครั้ง ก็สาบานได้ว่า เห็นแสงตะเกียงรำไรส่องมาจากข้างในบ้าน พร้อมกับเงาของหญิงชราคนหนึ่ง กำลังนั่งลูบไล้เช็ดถูแจกันลายครามคู่ใจอย่างมีความสุข พร้อมกับเสียงกระซิบที่แผ่วเบาที่ลอยมากับสายลมว่า ของของข้า ของของกู ใครจะเอามันไปไม่ได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ให้กับเพื่อนสนิทของท่าน สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ